ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพูดอะ
โอ้
บ่าวญ้อ
ได้อะครับไป
เก็บดอกจานค่ะทุกคน
ไปไปไปได้แล้วยายนะ
ค่ะเอาดอกจานงามๆไปซุปกินแซ่บๆเนาะ
สมงามแล้วไปซุปนี่มื้อนี้
ค่ะ โอ้ยไปค่ะไปกันเลยค่ะทุกคน
ไปครับผม
มาค่ะทุกคนเก็บดอกจานมาแล้วเราก็มาซ่อมมาล้าง ล้างแล้วเราก็เอาไปต้มลวกแล้วเราจะมาต้มใส่กับน้ำปลาแดกกับใส่เครื่องนี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเครื่องใส่ ค่ะดอกจานนี่สวยงามกินได้เด้อค่ะเด้อยายนางสิพาซุปปั่นเบิ่งค่ะมื้อนี้ ในขณะที่เด็ดตัวนี้ไปต้มก่อนเนาะค่ะเนาะลวกอันเฮาสิต้มตัวนี้ท่าค่ะเพื่อกระชับเวลาให้เพิ่นสุกไวๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายนางสิคุบซุปใส่
งามก็งามกินได้พร้อมดอกดอก ดอกจาน
สิซุปใส่ฟักทองค่ะ
ทองกวาวนี่
ฟักทองนี่ต้มซะก่อน
ภาษาไทยเขาเรียกว่ากาวบ่อยเจ๊นะ
แม่น ดอกทองกวาวภาษาอีสานเฮาค่ะดอกจานค่ะ นี่นะคะดอกจานเฮ็ดอยากเฮ็ดกินค่ะซุปค่ะ
ก็
ใส่ฟักทองก็ได้หรือใส่บักเขือนำก็ได้ค่ะยายนางสิใส่ทั้งฟักทองทั้งบักเขือเลยมื้อนี้มื้อนี้ อืมบักเขือ
เบิดเทิดเทิงเลย
นี่ค่ะบักเขือยายนางเอาลงเลยค่ะนี่อุ้ย
ว้า
ใส่พริกน้ำลงไปเลยค่ะนี่หุ่นพริกก็ได้เพราะว่าเฮาสิใส่พริก ป่นนำก็เลยบ่ได้ใส่หลายปานใดย้านเพิ่นเผ็ดแรง โอ้ยพุ่นน่ะ
พอบ่ซ้ำนี่นะ
มื้อนี้ ยายนางนั่นๆพร้อมได้มื้อนี้ เขียงใส่เขียงใหม่มาพร้อมเขียงใหญ่เอาเขียงรุ่นใหญ่มาใส่มื้อนี้ซุเทื่อหาเขียงเพิ่นน้อย อ่า
พอแล้ว
โอ้ยมันยุบแล้วสมมุตินี่มีหยังเด้
ใส่อีกจังง่าย เอา
โอ้ยค่ะ
ดูเติมอีก
เอา
ใส่น้ำมัน
รอท่าต้มสุกแล้วยายนางสิมาซุปปั่นเบิ่งเด้อค่ะแน่ๆสิใส่ ค่ะ ปลาทูปลาทูเดี๋ยวเด้ออยู่ใส่ปลาทูบ่เนาะ โอ้โหปลาทูเฮาค่ะทุกคน มื้อนี้เอาต้มลงใส่น้ำกันเลยค่ะบ่ทอดค่ะต้มแซ่บคือกันค่ะทุกคนหุ่น
เป็นน้ำนัวครับ
โอ้โห บ่ย่อเอาไปต้มด้วยอันนี้
อืมลวกเลยเนาะ
ค่ะ ต้มลวกแล้วจะเอามาตำใส่กันค่ะทุกคน
นี่เอามาลวก ลวกกระหากค่ะนี่
พูดอ่ะ โอ้ย
อืม ใส่กัน
ได้การค่ะ จังมาเบิ่งยายนางซุปกันเด้อบาดนี้ต้มลวกแกงสั้นแล้วแล้ว เฮาจะเอาตัวนั้นไปล้างน้ำแล้วจังมาต้มใส่กันค่ะบาดนี้แล้วจังมาซุปค่ะซุปใส่เครื่องเฮา
แซ่บเลยแหละครับ
เอาแซ่บ
เอาในการนะครับ ในการอะไรเนาะยายนางเนาะ
ได้การแล้วเอาขึ้นมาเลย
ไปตักไปล้างเลยได้นี่
โอเคโอเค อุ้ยทุกคน ต้มแล้ววันนี้ยายนางสิเอาปลาทูขึ้นมา แกะเอาเนื้อก่อนเนาะค่ะเนาะ ปลาทูแกะเอาเนื้อเพิ่น วันนี้เราก็รอต้มอัน เครื่องเพิ่นเบิด น้ำต้มตัวนี้ยายนางก็สิหยอดน้ำปลาร้าเด้อค่ะเด้อ นี่ หยอดน้ำปลาร้าก่อนค่ะทุกคน ต้มน้ำเฮาว่าจะเฮาเฮ็ดป่นเฮ็ดแกงเฮาต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ รอทานตัวนี้สุกค่ะทุกคนนะ
เดี๋ยวนะแล้วแล้วนี่
มาใบกันโอ้นี่ดิ อ่ะดอกแคะดอกจานนี่ค่ะทุกคน อ่ะดอกจานมึงมึงยายนางสิ เอาลงเลยเนาะค่ะเนาะเอาดอกจานลงเลยต้มน้ำกันเลยบัดเฮาจะมาซุปเด้อค่ะเด้อ ใบเนื้อปลาถ่าค่ะทุกคนคุณอ่ะอุ้ย มาค่ะ ใบเนื้อปลากันเลยค่ะทุกคน แกะขอแกะเนื้อปลากันเด้อค่ะเด้อ
ได้การได้การเลยบ่นี่ยายนาง
ได้การเลยแหละบ่าวญ้อคุณอ่ะอุ้ยเอาเลย
เอาเลยบ่
มาเท้าขึ้นมาแต่ยายนางตำอันนี้ถ่าเนาะค่ะเนาะมึงยายนางสิตำนี่ ปลาทูที่เขาแกะไว้นี่ ถ่าเลยค่ะทุกคน
โอ้น้ำแดงองตรงเนาะ
ไว้ไม่นานเป็นสีดอกจานเลยขนาดล่าง ต้มและล่างออกแล้วหั่น
เอาบ่นี่ตั้งเลยเด้นี่
เอาค่ะเลย คุณอ่ะ โอ้ยตักมาตักมาตักมาเอาเอาเอา
โอ้ย โอ้เลยตาเอาคุกมาเลย
แม่นบอกเอาสั่นเอา
เอาคุกมาคุกมา
เอานี่ใส่
โอ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาน้ำมาใส่เด้อมันสิตำบ่ละเอียด
ซุปดอกจานพี่น้องเอ้ย
ซุปดอกจานใส่บักอื้อค่ะทุกคน
อืม
โอ้ยคักหลาย
เอาเอาย่อย่อย่อ
โอ้ยคัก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  พูดอะ
โอ
พูดอะทุกคน้โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยพูดอะ ซุปดอกจาน เบิ้งให้นางสิหั่นเลยก็เด้อ
จาน
นี่เด้อบ่ย่อข้าว เครื่องที่ใส่ มีต้นหอมผักชีผักหอมป้อม หรือผักชีใบเลื่อย
ดอก
ค่ะ
จาน บานแล้วทั่วท้องนาเพิ่นว่าต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน จักจั่น เลไลร้องละงมเพิ่นว่า
หอมห่วยๆเนาะค่ะเนาะ
คิดถึงคุณต้นดอกจานประหารใจเพิ่นว่า
เอาเอามาใส่บัดนี้ทุกคน
บ่าวญ้อเอามาซุปเสเลยกับยายนาง
พูน โอ้ยคักคักคักหลาย
บ่าวญ้อกับยายนางโดนซุปเลย
พูดอะ
ซุปความสวยงามครับวันนี้ ซุปดอกจาน
เอาเบิ่งเด้อค่ะทุกคนปรุงเครื่อง ใส่ต้นหอมผักชีใส่ความแซ่บความนัว
ใส่เด้ใส่เด้ใส่ปลาแดกแล้วบ่
อ่าใส่ ชูรส ค่ะใส่แล้วแต่ว่าเราสิใส่ในอีกนี่ค่ะความความหอมเฮาใส่ข้าวคั่วแทนงาค่ะบ่มีงาเนาะ
ใส่อีกหน่อย
เฮาใส่ข้าวคั่วเอาค่ะนี่ค่ะพริกค่ะเพิ่มความหอม โอ้ย คักหลายบาดนี้เบิ่ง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  นี่ สิ่งที่ใส่คือยายนางพูดอะ น้ำปลาร้าค่ะทุกคนใส่เพิ่มลงอีกต้มใส่น้ำปลาแดกแล้วแล้ว น้ำปลาร้าต้มใส่น้ำเครื่องมาละใส่อีกค่ะทุกคน พูดอะเว้ยเบิ่งเด้อบาดนี้ คนพูดอะ โอ้ย
ปาดคือเป็นตาเสียบแต่ยายนาง
หอมห่วยๆ
เห็นว่าเพิ่นงามๆอยู่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตาเสียบนะ
แม่นหั้นแหละ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
เอามาญ้อซิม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 เป็นไดบ่าวญ้อ
ดูดู
เอาจางเข้มส่ำใดเบิ่ง
โอ้ไอทวนๆนะอันนี้
ว้ายคักเลยพู้นน่ะ
โอ้ยสุดดอกจานพี่น้องเอ้ย
อื้อหือเป็นจั่งใดบ่าวญ้อ
อืมครับครับ
เบิ่งเบิ่งยายนางขอชิมหน่อยเด้อ
อืม
โอ้โฮแซ่บขนาดทุกคน ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อสูตรวิธีการยายนางพาทำอยู่นี่ ซุปดอกจานใส่ปลาทูค่ะ
โอ้แซ่บแซ่บ
คักๆๆๆเอาเอาเอานั่นมาใส่ใส่ใส่นั่นใส่นี่เนาะ
อืมเดี๋ยวๆใส่พี่ใส่พี่
พู้นน่ะโอ้ยคักหลาย
เอาเอาเอาใส่มา
พู้นเด้อสากเด้อ
อืมใส่ที่มันโอ้
โอ้ยพู้นน่ะใส่นี่เนาะพู้นน่ะทุกคน
ปาด
ยายนางว่าแม่นสิน้อยเด้อค่ะทุกคน
โอ้จูฟู
พู้นน่ะพู้นน่ะโอ้ยพู้นน่ะซุปดอกจานซุปดอกจานแซ่บๆค่ะหอมๆเลยใส่ข้าวคั่วบักพริกลงไปแล้วคักหลายค่ะทุกคนพู้นน่ะโอ้ยบ่าวญ้อมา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 พู้นน่ะ
โง่
เอาคลิปนี้ยายนางกับบ่าวพันธุ์ Channel ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ครับ